คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ WNBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 16 กันยายน 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับเป็นเกมรอบเพลย์ออฟครับ วันนี้เจ้าบ้าน Dallas Wings เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ Atlanta Dream ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับผลงานเกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับเป็นการดวลกันเองนะฮะในรอบ regular season ครับเกมสุดท้ายนัดปิดฤดูกาลครับ Atlanta Dream ดวลกับ Dallas Wings ครับเกมนั้นเล่นกันที่บ้านของ Atlanta Dream ครับแล้วก็ Atlanta แพ้คาบ้านไปนะฮะด้วยสกอร์ 77-94 ครับโดยวันนั้นครับ Dream ทำสกอร์สูงสุดคือทางด้านเรียนฮาวเวิร์ดครับ 19 แต้ม 4 รีบาวนะฮะแล้วก็มีอลิชาเกรย์ครับ 14 แต้มกับ 4 รีบาวแต่สุดท้ายภาพรวมสู้ Dallas Wings ไม่ได้ครับในเกมนั้นนะฮะผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่ง Dallas Wings ก็ยังเป็นเอริเก้โอกุนบาวเล่เหมือนเดิมครับ 32 แต้ม 4 รีบาวตามมาด้วยนาตาชาฮาวเวิร์ดครับ 15 แต้มกับอีก 9 รีบาวครับแล้วก็ทางด้านเทียร่าแม็กคอวานครับ 12 แต้มกับ 10 รีบาวเป็น double double นะฮะสุดท้ายครับการดวลกันครั้งนี้ครับดัลลัสวิงแข็งแกร่งกว่าจริงๆครับก็ต้องมาดูนะฮะว่าในรอบเพลย์ออฟครับทางด้าน Atlanta Dream ครับจะแก้เกมมาได้หรือไม่ครับไปดูผู้เล่นฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับดัลลัสวิงวันนี้เล่นในบ้านครับ 5 ผู้เล่นที่ดีสุดครับประกอบไปด้วยเวโรนิก้าเบอร์ตันในตำแหน่ง point guard ครับส่วนเอริเก้อูกุนบาวาเล่เหมือนเดิมครับแม่ทัพของทีมในตำแหน่ง shooting guard ช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงจริงครับซาตูซาบาลีครับรับบท small forward ช่วยทั้งรุกและรับครับส่วนนาตาชาฮาวเวิร์ดครับร้อนแรงจริงในเรื่องของการรีบาวครับช่วยเกมรับเต็มที่ในตำแหน่ง power forward และในตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในแน่นอนครับสาวร่างแกร่งอย่างเทียร่าแมคโควานครับคอยรีบาวใต้แป้นในตำแหน่งนี้ครับไปดูผู้เล่นของทางด้านทีมเยือนกันบ้างครับ Atlanta Dream ครับจะเป็นแค่ฝันหรือไม่นะฮะในการที่จะเข้าไปเล่นรอบต่อไปครับ 5 ผู้เล่นที่ดีสุดครับ point guard เป็นอลิชาเกรนะฮะส่วนไรฮาวเวิร์ดครับ shooting guard คอยยิง 3 คะแนนครับช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงครับและฮาร์รี่โจนส์ครับยังลงตัวจริงเหมือนเดิมในตำแหน่ง small forward ช่วยทั้งรุกและรับครับส่วนเนียคอฟฟี่ครับรับบท power forward ครับแล้วก็จะช่วยเล่นวงในนะฮะร่วมกับทางมหาเทพอย่างเชยินพักเกอร์ครับซึ่งวันนี้ก็จะยืนเซนเตอร์คุมวงในครับคอยรีบาวใต้แป้นแล้วก็ยิงระยะใกล้ครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับจับคู่ match-up ดวลกันระหว่างแม่ทัพทั้ง 2 ทีมครับเจ้าบ้านแน่นอนครับหมดคำถามสำหรับเอริเกโอกุนบาวาเล่ครับฤดูกาลนี้ 21.2 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal 40% นะฮะรีบาวใต้แป้นอีก 3.4 ครั้งต่อเกมครับแล้วก็มีการแอสซิสต์สร้าง play กับเพื่อนอีก 4.5 ครั้งต่อเกมครับวันนี้จะได้ดวลกับไรฮาวเวิร์ดครับซึ่งฤดูกาลนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ 17.5 แต้มต่อเกมครับ rebound 4.9 ครั้งต่อเกม แล้วก็มีแอสซิสต์อีก 3.5 ครั้งครับ เปอร์เซ็นต์ field goal ก็ถือว่าไม่เลวครับอยู่ที่ 39%ครับ แต่ความเห็นส่วนตัวครับเอาแม่ทัพมาจับคู่เทียบกันแบบนี้นะฮะน่าจะเป็นทางด้านเอริเกโอกุนบาวาเล่ครับที่จะดูเหนือกว่าทางด้านเรียนฮาวเวิร์ดอยู่พอสมควรครับแต่อย่างไรก็ตามครับบาสเกตบอลเล่นกัน 5 คนครับต้องดูว่าเพื่อนร่วมทีมของทั้งคู่ครับจะงัดฟอร์มเก่งที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาได้หรือไม่ในวันแข่งขันครับทัศนะของจารย์เจในวันนี้ครับว่ากันตามเนื้อผ้าเนื้อราคาครับบาสของดัลลัสวิงครับทั้งฤดูกาลปกติแล้วก็การดวลกันส่วนใหญ่ครับก็จะดูดีกว่าแอตแลนตาดรีมค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วครับและในวันนี้ครับเกมเพลย์ออฟเกมแรกต้องกุมความได้เปรียบไว้ก่อนในบ้านครับต้องเล่นแบบชัวร์ๆเน้นชนะแบบแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมชอบเจ้าบ้านมากกว่าครับดัลลัสวิงชิงชัยในวันนี้นะ5แต้มน่าจะผ่านได้ครับขอยืนฝั่งดัลลัสครับครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ